สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีผลิตภัณฑ์บ้านน้องปีใหม่มาให้บริการให้เด้อครับ กระเป๋าครับลายสวยๆครับ เสื้อเด้อครับเสื้อเสื้อมีสามแบบครับ เสื้อขาวแขนน้ำเงินครับ แล้วก็สีขาวครับ แล้วก็ขาวแขนสีแดงด้วยครับ ขาวแขนแดงนี่เป็น free size เด้อครับ แล้วก็มีผ้าถุงครับ ผ้าถุงมีสามแบบครับ สนใจก็ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง รักน้องปีใหม่ก็อุดหนุนน้องปีใหม่ได้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราชาวช้างค่ะ มาดูช้างน้อยเป็นอะไร เลิศลัก เลิศลักเป็นอะไรครับ สาวๆบ่มาหาผุ่นสาวๆเขาหยอกกันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสาวบ่มาหาครับ เฮ้ย ผู้สาวเขาหยอกกันอยู่ข้างล่าง แต่ว่ามีคนสนใจผู้บ่าวเลยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ มาแม่มาหาผู้สาวบ่ฮอดตี เด้อผู้สาวเขาเล่นกันอยู่ข้างล่างพี่มาแม่
แม่เลิศรักเขามีโมโหเพื่อนเพื่อนทำไมไม่มาหาผมเลย ผมโกรธแล้วนะ โอ้ย
ปากกีฬามันมัน ของสู่ลูกสาวเฮ้ยเฮ้ยโมโหไอ้อุ้มบุญบ่มาหาเออเอิ้นอุ้มบุญมาอุ้มบุญก็บ่มาเออเออเฮ้ย เฮ้ย เอาพี่ปีเอาพี่ปีว่าจังได๋พี่ปีก็หยอก หยอกซื่อๆแต่บ่ไปปุ่นปุ่นสิดึงมือผู้สาวไปแล้ว เอาเอาเอาพี่ปีพี่ปี สิปีนไปใส่ เพิ่นสิดึงผู้สาวไปหา เออผู้สาวบ่ไปเนาะเออ สาวบอกบ่ไปอ่ะ มาผู้บ่าวบอกอือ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  อืออือ ผู้สาวบอกบ่ไปบ่ไปบอกว่าเออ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 
เขาหยอกกันครับแม่เขาหยอกล้อกันครับเขาหยอกน้องครับ
เขาจะชวนน้องไปเที่ยว แต่น้องสาวไม่ไป เพื่อน
มามามาหาผมหน่อย
มามาน้ำพีนี่แหม่มาน้ำพีมาน้ำพี
พี่หน่อยมาหาพี่หน่อย
บอกว่าบ่ไป บ่ไปอุ้มบุญบอก นั่น
ไม่ไม่ใช่กล้วยเด้ไม่ใช่กล้วย หางช้างหางช้าง อุ้ย
เฮ้ย
สิง
เซ็งจังเลย สาวๆไม่มาไปด้วยอ่ะสาวๆไม่ไปเที่ยว สาวปีกะบ่ไป สาวปีกะขั้น กะขอถูต้นใหม่ดีกว่าสาวปีบอกเออ เออ เออ อุ้มบุญอุ้มบุญสิลักรถละเด้อ อุ้มบุญสิลักรถแล้ว
เขาจะเป็นช่างซ่อมรถ
แม่วอนมาเอารถเข็นแต่อุ้มบุญอ่ะจะเอามอไซค์แม่วอนโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว
แม่บอลแม่บอลมาเอาอะไรของหนูน่ะ
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย สาวบ่มาหา โกรธสาวใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอุ้มบุญบอกเอารถหนูมา
เดี๋ยวแม่บอลเอารถรถสายไปขนอาหารไปให้
เอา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 
เอารถมีโมโหแล้ว
เออเออ
อากาศอากาศดีแม่ฝนฝนจะตกเลือดรักอารมณ์ดีแล้วครับฝนจะตก เรื่องฝนที่ตกแห้งแท้ครับ
สร้างน้อยหาว พุ่นพุ่นพุ่น
ทางนี้ทางนี้ก็โอ้โหครับ รักกันรักกันครับเนี่ย โอ้ แม่แม่ดูแพนด้ามาแล้วครับแพนด้าอยากเล่นด้วย
ว่าไง ว่าไง อ้า เลิศอ้า เลิศลัก ไล่เจ้าแพนด้ากะ บ้านน้องเลิศลักกับบ่มีสุนัขคือกัน แดดล่มลมตกก็จะอารมณ์ประมาณนี้ล่ะค่ะ โอ้ ขาหลัง
อันนี้สามมุมสามมุม โอ้โห แม่น้ำลาย <laughs> พ่นน้ำมาแล้ว
เสียงพูนปืนยิงขึ้นฟ้าไปแล้วพุ่น
พ่อไม่กินพ่อกินไม่เป็น
ไอ้เชี่ย
พ่อกินไม่เป็นนะ
เสียวไปให้พ่อเสียมปลูกหรอวะ
พ่อกินไม่เป็นไหน โอ้ย
สาวสองสาวเขาก็หยอกกันอยู่พุ่น นวลเนี่ยข้อเคลียกันอยู่ ปีปีนอนลงอ่ะลูกนอนลง นอนลงลูกนอนลง เร็ว นอนลงเล่นน้ำนองอ่ะนอนลง <laughs> เฮ้ย
หยอกกันกันไหนหยอกกัน
เอาเอาเอา เอา เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะให้น้ำก่อน
ให้น้ำนักมวยบ่
โดนน้ำจะเป็นยังไง
อ้าวมาดูค่ะ
ให้อุ้มบุญก่อน
ให้น้ำก่อนหิวน้ำ
น้ำก่อน
ฝ่ายแดงหิวน้ำ ว่าไงเอาถูเสารอก่อน
เดี๋ยวนะครับกินทีละตัวนะครับ
ยังไม่ถึงคิว
เกิดรักเดี๋ยวขีดน้ำให้กับพ่อ เดี๋ยวพี่ปีน้อง
ยืนเล่นรอก่อนครับ ให้น้องอุ้มกินก่อนผุนน้องอุ้มหิวน้ำแห้ง เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาพี่ปีทำอะไรครับ ไปเลี้ยงกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเดี๋ยวนอกเดี๋ยวกัน ไอ้พ่อฉีดน้ำให้อย่าไปไป อันนี้นี่นี่
ถ้าเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้อุ้มบุญถึงน้ำแล้ว
อาการโดนน้ำจะเป็นยังไงครับ
แต่ละเชือกนะคะมาดูกัน
เดี๋ยวกำลังได้เครื่องโต
ระหว่างโดนน้ำกับไม่โดนน้ำจะเป็นยังไง
ไหนไหนคุณพ่อลองจับขาก่อนจะเป็นเหมือนน้องจอยไหมจอยป้านไทยน่ะ โอ้ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นน้องจอยโอ้โหออกลายเลยครับเนาะ อันนี้อุบุญไม่เป็นไรครับ
น้องจอยมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ พร้อมกันเลย
อาบน้ำแล้วอู้ดำเหลี่ยมด้วยครับขัดเงาเลยครับเนี่ย
อ้าวอาบน้ำแล้วหนูก็จะชุบแป้งสิคะ
เอาให้พี่ปีกินน้ำก่อน
โอ้พี่ปีหนูกินน้ำเน่หนูกินบ่อิ่ม
น้ำ
พี่ปีบอกเดี๋ยวให้พี่กินก่อนอีหลากินแล้วโอ้ย
เอาอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วพี่ปีเฮากินน้ำมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวพ่อฉีดให้ครับ
อ้าวอาบน้ำให้หน่อยค่ะ
แล้วพ่อฉีดให้จะเข้าจะเข้า
เออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่
ทางนู้นเล่นดินแล้วครับ ถ้าโดนน้ำเราจะประมาณนี้แล้วครับ
เอาแล้วพุ่น เดี๋ยวก็พลิกซ้ายพลิกขวา พุ่น เล่นดีขนาดค่ะดินทรายนี่อุ้มบุญ
กินหญ้าแล้วครับเลิศรัก อุ้ย แม่ดูเลิศรักเป็นไรครับ
ย่านน้ำบ่
ว่าปากนะครับแม่
โอ้กินน้ำแบบใหม่
อุ้ยบุญ
เอาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ศึกชิงสายยางแล้ว
บุญแกล้งพ่อแล้วครับ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
พุด
จะอาบน้ำ
น้อยๆนี่แรงดีบ่ตก แม่พี่ปีคือบ่เปียกไต่ท้องฟังทั้งนี้
เออแบบบอกกันว่าจะตัวใด
อู้นอนนอนกินน้ำเลยค่ะปุ่น
อ้าปากกินน้ำเลยนะครับ
นั่งกินน้ำเลยค่ะ
เอา เอาทั้งพี่กระยากครับทั้งคุณกระยาก
<laughs> พี่ปีบอกขอหนูก่อนพ่อ
ทั้งพี่กระยาก
หนูยังไม่อิ่มพ่อ
ทั้งคุณกระยากทั้งผมก็อยากครับเดี๋ยวผมไม่กินเดี๋ยวพ่อกินครับ ดูครับฟันเลือดรักโอ้โหฟันเล่มบอกใหญ่เลยครับ
เอาละ
แต่เป็นแมงปีใหม่ก็เป็นแมงแตกเหมือนกันครับ
อ้าวมาดูค่ะว่าใครจะเล่น
ฟันผุ ดูแม่ดูฟันผุ
ดินดีกว่ากันนะคะนุ่นนุ่นเออ แข่งขันเล่นดินนะคะเฮ้ยเฮ้ย เอาละ
เอาพอแล้วครับประมาณ
เอาแล้วเอาแข่งกันแล้ว อ่า ปีเขานอนแล้ว คนละมุมค่ะคนละมุม มุมใครมุมมันอ่า
แม่คุณพ่อฮะพ่อจะขีดวงเส้นวงกลมให้ครับแบ่งพื้นที่การเล่นนะครับ
เอ้ย เฮ้ยพี่ปีนอนยังสิยังคืออึงเถอะ ขี้โผออกเมีย ค่ะสุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อืมมันก็นอนนอนนอนอยู่กับผู้สาว ไอ้ สาวบ่มาหา ไอ้
คุณพ่อก็จะเป็นเทศบาลนะครับ
ไปทุกที่ค่ะเทศบาล
รับจ้างครับกลางวันเมื่อเช้าก็ไปรับไปทำงานบ้านพ่อเลินครับ กลางวันมาแค่ค่ำเนี่ยมาบ้านพ่ออูดครับ มาบ้านลุงอูดครับ บ้านพ่อบุญ
ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ